โอ้ย เหยียบตีนด้วยเด็กเหี้ย
ผมไม่รู้อะ
เฮ้ย มึงเป็นใครเนี่ย เป็นใคร
อ้าวพวกน้า
อะไร
นี่ขโมยจักรยานฉันมาเนี่ยเอาจักรยานคืนมาเลย
เฮ้ยเรื่องจักรยานเดี๋ยวให้คุยตอนนี้มึงเคลียร์เรื่องผีกูก่อน
ตาย
อาจารย์
เออ
ไปหนีผีมาดิ
มึงเลี้ยงแถวกันไว้เลี้ยงแถวกันไว้ ดูซิว่าตอนนี้เราอยู่กี่คนหัวแถวนับ1 2 3
5
6
7 8ไม่มั่นใจอาจารย์
ฮะ อีกเที่ยวนี้1 2 3
4 5 6 7
7 คน7เฮ้ยมัน7หรือ8แน่วะ
อีกทีนึงอาจารย์
ขออีกเที่ยวนี้ชัดๆเลย1 2 3
4 5 6 7 8
แสดงว่าผีร้ายมันต้องมาแฝงใครอยู่สักคน
แล้วจะทำยังไงเราอาจารย์
เอาอย่างนี้ หน้าตาเองดูคึกคืนเองไปเอาเก้าอี้ดักวิญญาณมาให้อาจารย์หน่อยไป
ได้อาจารย์
ทางนี้
ดูตรงไหนว่ามันคึกคืน
อย่าเถียงอาจารย์มึงเถียงอาจารย์เถียงนะ อย่าลั่นนี่
เดี๋ยวก่อน
เก้าอี้นี้จะเป็นเก้าอี้ดักวิญญาณ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงเก้าอี้ดักวิญญาณ
เออ
มันช่วยดักยังไงอ่ะ
ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้นั่งเก้าอี้นี้แสดงว่าเป็นวิญญาณร้าย
อ๋อ ถ้าใครไม่ได้นั่งเก้าอี้วิญญาณร้ายทันที
ใช่
เก้าอี้มีกี่ตัว
ขาหมูออกเร็วๆนะ
ไม่ใช่โต๊ะจีน
แล้วเก้าอี้มีกี่ตัว
เก้าอี้มี7 ตัว
แสดงว่า
ถ้าเกิดใครไม่ได้นั่งเก้าอี้นี้แสดงว่าเป็นดวงวิญญาณร้ายสิงอยู่ เอาอย่างนี้ เก้าอี้ดักวิญญาณ music นี่ทำไมครับเนี่ย พี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่ผ่านกูอาจารย์เอง
อาจารย์เป็นผีเสื้อเอง
กูอาจารย์
ไม่มีอะไรอันนี้ข้อหาฐานะกู
ไม่มีผีอารมณ์ล้วนๆ
รู้อาจารย์เฮ้ยอาจารย์นี่ว่า
ไม่ได้ผีใช่ไหมเอาอย่างนี้
เอ้า
ไม่มีใครทำร้ายอาจารย์ได้
แต่วันนี้ก็หมายความว่า มันก็มีผีปะปนอยู่ดิ
ใช่
แฝงเข้ามา
งั้นเอาเก้าอี้ออกไป
เฮ้ย
ต้องหาต่อหาให้เจอให้ได้
ไม่ต้องกลัว
ครับ
เก้าอี้ดนตรี music
ไป
ไอ้อีนี่ผีร้าย อีผีชั่ว
ยังไง
ชั่ว
ผีจริง ไม่มีเก้าอี้อะ
อีผีร้าย อีผีชั่วอีผีชั่ว
โยม อาตมาขอบิณฑบาต ฉันตีนอิ่มจุกเลย
เฮ้ย มึงไม่ใช่พระเนี่ย
ใครพระเราเอาถ้าเป็นพระไม่โดนกระทืบอย่างนี้หรอก
ออกไปเลยหลวงเจ๊ อาจารย์เอาออกไปหมดเลยเหลือตัวเดียว
เฮ้ย เอาเหลือตัวเดียวเลยนะ
แสดงว่าอีผีนี่มันร้ายกาจ
เองไม่ต้องกลัวเอาอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เก้าอี้ตัวนี้อาจารย์จะเสกให้ผีมันมานั่ง
ครับ
ถ้าเกิดผีมันมานั่งปุ๊บมึงลุมกระทืบมันเลย
ได้เลยอาจารย์
เก้าอี้ดักวิญญาณ music
ใครวะ
เดี๋ยวจะคอยดู
หัวหน้าลูกเวทีไอ้เจี๊ยบพาย
ทำไม หัวหน้าไม่เห็นเหรอ
ฮะ โอ้ย มึงอุ้มมันอุ้มมา
เหยียบเลยหัวหน้าเหยียบเลย ไอสัตว์เอ้ยไม่มีเขาทุกคนมันอยู่ยังไง
พี่สุดยอดเลยพี่ขึ้นมาเลยครับพี่ขึ้นมาโอ้ย
นั่นไงไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว จะไม่เล่นอยู่แล้วเชียว
ใครเดินลงไปอ่ะ
มึงผลักเขาทำไม ไปขอเข้ามาเขา
ไป
มึงไม่ขอเข้ามา
เอาเลยแย่งกันดินี่ทุกคนแย่งไง ไปของเราเลย
หัวหน้าครับ
พูดตามความรู้สึกมึงอะ
ผม
ล่วงไปทำไง ฮะ
ไม่ได้ตั้งใจ
พูดตามความรู้สึก พูด
ผมงานรออยู่เยอะ
ขอโทษ
มึงถอดรองเท้าต่อหน้าเขาเหรอ
เลย
พูด
หัวหน้าครับ ผมมาขมาในการที่
ผมมาขมา ผมขอขมา
ผมขอขมาในการที่เบียดหัวหน้าลงไปเดี๋ยวผมจะบวชให้3 เดือนพร้อมพ่อผมด้วย
บวชให้หัวหน้า
งั้นบอกให้พ่อมารีบเลย
บวชให้นี่
ครับ
แล้วก็บวชให้พ่อด้วยเลยทีเดียว
ใช่หน้าไฟทีเดียวเลย
3 เดือนนะ
อะไรที่หัวหน้า
ไป
แล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ไงใครเป็นผีอาจารย์
เอาอย่างนี้เองท่องตามอาจารย์
ครับ
เองไม่ต้องกลัว เอาลงมือไว้
ครับอาจารย์
วิ่ง
เอ้า
เอา
ไปไหน
อาจารย์
หายนึกจะไปก็ไป